มาครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูไอตัวดูดนะครับเนี่ยครับ ตัวดูดไอ เกี่ยวกับไอตัวตรง ลูกหมุนนะครับลูกลูกหมุนไอตัว ลูกหมุนของรถเกี่ยวครับไอตรงตัวที่ตีข้าวนะนะครับ ตรงหัวหมูมันนะครับ ก็คือผมจะทำลักษณะแบบนี้นะจะเจาะรูยึดกับแป้นนะครับสี่ตัวนะนะครับ แล้วก็ ยัดน็อตลงไปครับตรงกลางก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในการดันนะครับ แล้วก็จะดูดนะครับ ตัวแป้นลูกปืนออก นะครับ แต่ก่อนแรกๆนะครับ ก็คือที่ได้ทำตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันมันดูดออกยากนะครับแรกๆนะก็ ไม่ไม่ไม่กล้าทำคอนเทนต์ลง เพราะว่าเคสไหนกรณีไหนนะครับ ที่มันส่งผลเสียกับบริษัทเนี่ยนะครับ ก็คือ ทางสยามเนี่ยเขาจะห้ามนะครับ ไม่ให้ลงผมเลยไม่กล้าทำคอนเทนต์นะแต่หลังๆเนี่ยผมเห็นเพื่อนๆเริ่มทำกันเยอะแล้ว เพราะว่ารถมันเริ่มเก่านะครับ มันดูดออกยาก นะครับ ก็เลยจะมาแนะนำเครื่องมือตัวนี้ ถามว่าตัวนี้นะครับ ในการที่จะทำตัวดูดนะครับ แล้วดูดก็ยังดูดไม่ออกเหมือนกันนะครับ เวลามันแน่นจริงๆนะครับ ถึงขั้นต้องตัดตู้นะนะครับ หลายๆเคสก็ได้ตัดตู้เหมือนกันนะครับ ตัดตู้แล้วก็ยกออกทั้งเพลาแล้วก็มากระชากออกข้างนอกนะครับ หรือว่าจะดูดจะอะไรเนี่ย ผม จริงๆปัญหาหลากหลายที่เจอก็คือเจอมาเยอะนะครับ เจอหมดนะ แต่ไม่ ไม่ได้ลงคอนเทนต์ให้ดูนะครับ เพราะว่าบางทีมันลงไปแล้ว เขาจะมองว่าเฮ้ยคุณเป็นศูนย์ทำไมคุณทำอย่างนี้นะครับ ก็ไม่กล้าลงนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน นานๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรอลงหลังๆเพื่อนนะนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือตัวดูดนะครับผม